อย่างใดนะครับ แต่พอมาถึงเปลี่ยนรัฐมนตรีท่านที่3มาเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับมันก็เกิดเรื่องขึ้นทันทีนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เรียนไปว่ามันมีเรื่องของการที่จะต้องหานะครับตำแหน่งลงให้กับ บุคคลนะครับบุคคลท่านหนึ่งนะครับซึ่งถูกแขวนอยู่ในตำแหน่งผู้ตรวจการกระทรวงยุติธรรม อีกด้านหนึ่งมันก็มองในเชิงประสิทธิภาพเรื่องของการบริหารต่างๆตรงนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในยุคที่คุณจิรชัยมูลทองโร่ยเข้ามาบริหารในเรื่องของ กิจการของสคบเนี่ยนะครับ ก็มีเหตุ ร้องเรียนหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ที่มีการพูดกันมากนะครับก็คือการเข้าไปมีสายสัมพันธ์กับบริษัทเอกชนบางแห่งนะครับอย่างออกหน้าออกตานะครับก็คือส่งผลทำให้หลายๆคนมองว่าภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับเสียไปนะครับ แล้วก็ ยังมีส่อนะครับว่าอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ มีการพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุ ของการมีการปลดตัว เลขาธิการสคบนะครับ แต่ว่าในส่วนลึกๆจริงๆนะครับ ก่อนที่คุณจิรชัยจะมานั่ง ในตำแหน่งเลขาธิการนะครับตรงนี้ถ้าย้อนไปในตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของกระบวนการในการสรรหาในการคัดเลือกที่จะเอาบุคคลเข้ามานั่งในตำแหน่งเลขาธิการสคบ มันก็มีการขับเคี่ยวต่อสู้ช่วงชิงกันอยู่พอสมควร นะครับ ซึ่ง มองในเชิงอาวุโสนะครับ คนที่เป็นคนคัดเลือกสรรหานะครับจริงๆก็คือคุณวรวัฒน์นี่แหละครับเอื้อพิญญากุล เป็นคนเสนอมีการคัดเลือกคุณจิรชัยเข้ามาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติในการแต่งตั้งการเป็นเลขาธิการสคบนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เขียนเอาไว้ ก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับคนที่มองจากสายตาคนที่ทำงานในสคบด้วยกันเองนะครับเขาก็มองว่ายังมีอีกคนหนึ่งนะครับที่ มีความสามารถมีความรอบรู้ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆรวมทั้งมีวิสัยทัศน์ที่ เขาเรียกว่าทันเกมพอสมควรนะครับ ก็ดูจะเหมาะที่จะเป็นเลขาธิการสคบอีกเช่นกัน แต่ว่าแคนดิเดตของคุณจิรชัยในตอนนั้นนะครับก็ อาจจะเป็นเพราะอาจจะ ไม่ได้รับการ สนใจจากทางฝ่ายการเมืองเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยสุดท้ายจริงๆก็เลยเลือกคุณจิรชัยมานั่งเป็นตำแหน่งเลขาธิการสคบ นะครับ แต่ตั้งแต่วันแรกนะครับของการนั่งตำแหน่งนี้เท่าที่เราติดตามมานะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยคุณจิรชัยในช่วงแรกๆก็มีการพูดกันเยอะนะครับว่ามีคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นนะครับ มีการให้ข่าวมีการโจมตีในหลายๆประเด็นด้วยกันนะครับ หลายๆเรื่องนะครับจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องของกิจกรรมภายในต่างๆ ก็มีการหยิบยกขึ้นมาจนกลายประเด็นข่าวนะครับที่สื่อนำไปโจมตีหลายครั้งหลายครานะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่เห็น กรณีการถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง ก็ถูกโจมตีว่ามีการนำเงินนะครับบางส่วนเอาไปเข้ากระเป๋าอะไรต่างๆเรื่องนี้ก็มีการนำเอาหลักฐาน ต่างๆมาชี้แจงกันวุ่นวายไปหมดนะครับ รวมไปถึงบางเรื่องมีการร้องเรียนถึงขนาดที่จะ ยื่นต่อปปช.ทีเดียวนะครับ แต่ในช่วงนั้นนะครับผ่านมาถึงวันนี้นะครับมันก็เหมือนกับหมอกควันที่ คละคลุ้งอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับมอดไหม้อะไรนะครับมันก็ละลายหายไปกับอากาศนะครับ คุณกีรชัยนะครับก็ยังเดินหน้าทำงาน ในสคบได้อย่าง ตามปกตินะครับ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็ดูมีองค์ประกอบเยอะนะครับเพราะว่าการให้ข้อมูลกับตัวรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่กำกับดูแลสคบนะครับแน่นอนมันก็จะต้อง มาจากทุกทิศทุกทางมีทั้งผู้หวังดีมีผู้ไม่หวังดีต่างๆแต่ว่าในส่วนถ้าจะมาดูเนื้องานจริงๆนะครับ ในการตรวจสอบเท่าที่เราประเมินนะครับการทำงานในช่วง1ปีที่ผ่านมาเขาก็มองว่า ในเรื่องประสิทธิภาพต้องยอมรับว่าสคบ มีจุดบกพร่องค่อนข้างมากนะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะ มีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายบางมาตราซึ่งทำอะไรได้ไม่เต็มไม้เต็มมือ หรืออาจจะเป็นเพราะขนาดองค์กรเล็กเกินไปที่จะดูแลความรับผิดชอบคนหมู่มากนะครับทั้งประเทศผู้บริโภคทั้งประเทศได้ทั้งหมด ที่สำคัญการที่จะ แบกภาระอีกด้านหนึ่งในการเข้ามากำกับดูแลนะครับในภาคธุรกิจขายตรง ก็เป็นภารกิจที่หนักหน่วงเอาการ หลายครั้งที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของขายตรงเนี่ยก็เป็นประเด็นซึ่ง คุณจิรชัยนะครับ ก็มักจะ ถูกลากไปสมาคมนู้นบ้างสมาคมนี้บ้างอะไรต่างๆ ก็มีหลายคนพยายามชี้นำจะให้สคบเดินไปในแนวทางนู้นทางนี้อะไรต่างๆแต่ตรงนี้มันก็ไม่เกิดการเคลื่อนไหวไม่มีเกิดการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมอะไรสักทีนะครับโดยเฉพาะการแก้กฎหมายพูดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปีนี้จะเข้าปลายปีแล้วปลายปีนี้นะครับมันก็ยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยเกิดปัญหานะครับในเรื่องของตัวกฎหมายที่มันเขาเรียกว่าไม่รัดกุมพอนะครับหรือ ไม่สามารถครอบคลุมนะครับในเรื่องของการกำกับดูแลได้ทั้งหมด บางเรื่องเป็นเรื่องเร่งด่วนควรจะปรับปรุงแก้ไขก็น่าจะทำก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเกิดความละล้าละลังเป็นอย่างนี้มาช้านานมันก็เลยทำให้เกิดผลเสียนะครับเข้าไปในระบบขายตรงนะครับ ใน1ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ DSI นะครับหรือบกคป.อะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นตำรวจที่ดูแลในเรื่องของผู้บริโภคต่างๆอันนี้ก็เข้าไปดำเนินการจับกุมนะครับ บริษัทขายตรงเถื่อนบริษัทขายตรงนอกรีด บริษัทแชร์ลูกโซ่นะครับก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็มีการจับกุมไป 1-2 บริษัทเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นภาระหน้าที่นะครับของ ผู้ที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำกับดูแลในเรื่องของธุรกิจขายตรงนะครับ ซึ่งถ้า มีกิจการที่ทำธุรกิจขายตรงนะครับไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าหลักกฎหมายนะครับไม่ได้รับใบอนุญาต อำนาจนะครับในกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับซึ่งสคบสามารถใช้อำนาจนี้ในการดำเนินการก็เรียกว่าตัดไฟเสียต้นลมได้ แต่ถ้าเพิกเฉยไม่เข้าไปดูแลไม่เข้าไปล้วงลูกไม่เข้าไปตรวจสอบอะไรเลยนะครับแล้วปล่อยให้มีการทำกันอย่างเขาเรียกว่า ไม่เกรงกลัวกฎหมายท้าทายกฎหมาย สุดท้ายก็ส่งผลเสียให้กับประชาชนมากมายนะครับก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนความเสียหายเหล่านี้กลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันในการที่ ว่าในเรื่องของกฎหมายก็ถือว่าการบังคับใช้กฎหมายขาดประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยโยงไปในเรื่องของ ในหลายๆประเด็นในกฎหมายซึ่ง คิดว่าเดี๋ยวจะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในกฎหมายแต่ละมาตราในทั้ง56มาตราที่พระราชบัญญัติขายตรงและการตลาดแบบตรงนะครับฉบับ 2545 เขียนเอาไว้ ตัวสคบมีอำนาจบังคับใช้อย่างไร และเมื่อมีอำนาจใช้แล้ว ในหลายๆเรื่อง เหตุผลใดทำไมถึงไม่ใช้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่อันนี้ก็จะต้องยอมรับความจริงกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแวดวงธุรกิจขายตรงนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกนะครับจากผู้ประกอบการที่เขาสุจริตทำธุรกิจนะครับแบบตรงไปตรงมาเขาก็มองว่าถ้ามีการปล่อยให้บริษัทบางบริษัทซึ่ง ไม่ได้อยู่ในกฎหมายของขายตรงแต่ไปทำธุรกิจขายตรงแข่งกับพวกเขาอย่างนี้ นะครับแล้วต่อไปใบอนุญาตขายตรง จะมีการยื่นขอกันเพื่ออะไรนะครับอันนี้เราก็พูดกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้มันมีกฎหมายนะครับมีบทลงโทษชัดเจนนะครับ ทั้งเรื่องของทางแพ่งนะครับเปรียบเทียบปรับอำนาจการเปรียบเทียบปรับสคบก็มีอยู่พร้อมมูลนะครับ หรือแม้กระทั่งอำนาจในการ ยื่นฟ้องดำเนินคดีนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งกฎหมายขายตรงก็เขียนเอาไว้เช่นกันนะครับว่า มีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีกรณีมีการฝ่าฝืนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราไม่ได้เห็นเลยนะครับในช่วง1ปีที่ผ่านมาว่าสคบจะไปดำเนินการอย่างจริงจังกับกิจการเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการปล่อย บริษัทหนึ่งทำได้บริษัทที่2บริษัทที่3บริษัทที่4นะครับมันก็จะตามมานะครับเนื่องจากมองว่าบริษัท1ทำได้2 3 4มันก็น่าจะทำได้ ก็เลยเกิดเป็นการลอกเลียนแบบ ในเชิงที่เป็นในทางที่ผิดนะครับก็คือสร้างความเสียหายนะครับซึ่งกว่าจะดำเนินการมันก็มีผู้ที่จะได้รับความเสียหายมาร้องเรียนนะครับถึงจะเข้าไปดูแลนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้เป็นพฤติกรรมที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะต้องมาดูในเรื่องของตัวบทกฎหมายกันละครับว่า ไอ้ส่วนที่เราเรียกว่าประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายหย่อนยาน มันมีมาตราไหนมันมีประเด็นไหนนะครับที่ควรจะใช้และไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเลขาธิการสคบนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับในตอนต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ